Toyota Avanza 1.5G เกียร์ออโต้ปี 2012 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถครอบครัวสภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายขับดีสุด ๆ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า แอร์แบ็กกุญแจรีโมท เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD กล้องส่องถอยก็มีค่ะ คนซื้อรายรับแค่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ คุ้มค่า น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างมาก ๆ เลยนะคะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะค่ะ มาทดลองขับก่อนตัดสินใจดูได้นะคะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ กว้าง มีแอร์ตอนบนด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ สภาพดีค่ะ น่าใช้ได้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเบนซินประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ